นั่งก็ปวดหลังนะ
จ้ะ
นั่งก็ปวดหลังเดินก็ไม่ค่อยไหวเดินก็ไม่ค่อยไหวบ่นกับเพื่อนๆนะบอกปวดมากเลยบอกให้ไปหายากินหายาที่ไหนแล้วไปคุยกับหมอหมอบอกว่ากระดูกมันทับเส้นนะคิดว่าคงถ้ากินกินไปแม่คิดว่ามันก็คุ้มแน่ๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนแค่สามสามเพิ่งสองกล่องก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
กินสามกล่องเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ามันมันต้องดีขึ้นมากใช่ไหมจริงๆค่ะเพราะว่าแม่ชีก็ไม่โกหกหรอกแม่ชีก็เป็นมาหลายปีแล้วกินไปสองกล่องรู้สึกมันเบาขึ้นแล้วว่ามันดีจริงๆแม่ชีก็เลยลองทานดูเนี่ย
จ้ะ
ยังจะไปแนะนำลูกๆเลยแล้วเพื่อนๆก็แนะนำไปหลายคนแม่ชีไม่โกหกหรอก ดีทุกอย่างเพราะว่าแม่ชีก็เป็นมาแล้ว <laughs> ก็รักษามาหนักแล้วค่ะ
จ้ะ
ทานมาหนักแล้วด้วย
ค่ะค่ะ
ดีขึ้นไหวเดินก็ไม่ค่อยไหวบ่นกับเพื่อนๆนะบอกปวดมากเลยบอกให้ไปหายากินหายาที่ไหนแล้วไปคุยกับหมอหมอบอกว่ากระดูกมันทับเส้นนะคิดว่าคงถ้ากินกินไปแม่คิดว่ามันก็คุ้มแน่ๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนแค่สามสามเพิ่งสองกล่องก็ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
กินสามกล่องเนี่ยก็รู้ผลแล้วว่ามันมันต้องดีขึ้นมากใช่ไหมจริงๆค่ะเพราะว่าแม่ชีก็ไม่โกหกหรอกแม่ชีก็เป็นมาหลายปีแล้วกินไปสองกล่องรู้สึกมันเบาขึ้นแล้วว่ามันดีจริงๆแม่ชีก็เลยลองทานดูเนี่ย
จ้ะ
ยังจะไปแนะนำลูกๆเลยแล้วเพื่อนๆก็แนะนำไปหลายคนแม่ชีไม่โกหกหรอก ดีทุกอย่างเพราะว่าแม่ชีก็เป็นมาแล้วก็รักษามาหนักแล้วค่ะ
จ้ะ
ทานมาหนักแล้วด้วย
ค่ะค่ะ
ดีขึ้น
ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะหลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไป สามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยกลับเดินได้ห้าเมตรและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบายกินหมด เก้ากล่อง
อ๋อ
อ่า
ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพัก
ค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
อืมรู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็
มีคะแนนสักหนึ่งร้อยคะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยคิดว่าจะให้กี่คะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราคะ
ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
สุดยอดนะคะมีให้มีหนึ่งร้อยคะแนนจะให้เก้าสิบห้าคะแนนรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาอยากให้หลวงตานะคะถ้าหลวงตาไปเจอคนที่มีอาการเดียวกันน่ะอยากจะให้หลวงตาช่วยแนะนำหน่อยว่าให้เขาตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์นี้ให้หน่อยเจ้าค่ะ
จ้ะอาตมาถ้าได้พบก็จะแนะนำเขาได้ ทุกคนแหละแต่คลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน สามกล่องเนี่ยรู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
อาการจะเบาลง ค่อยเบาลงเบาลงเบาลง มันก็ไปเรื่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าแต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติ
อันนี้ไม่มีผลข้างเคียง
ของพระองค์หนึ่งนะนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูนนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่องละ
สิบสองกล่อง
ใกล้จะหมดสิบสองกล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ตอนนี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้นะโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
คุ้ม อ่าคุ้มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ
คิดว่าจะกินต่อไปจนกว่ามันจะหายนั่นแหละ
ค่ะตอนนี้ถือว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่อาการดีขึ้นขนาดนี้
ก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโยม
ค่ะ อ่า
ดีขึ้นมาก
ค่ะ อ่าอยากจะให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่
<laughs>
เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ
อืม มา
ค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
แต่เดินระยะทางกิโลนึงเนี่ยไปกลับก็ปวดบ้าง
ค่ะแต่ก็ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมเจ้าคะ
โอ้ธรรมดาเดินกิโลนึงพักสามสี่เที่ยวเลย
แต่ก่อนก่อนที่จะได้ทานอ่ะหลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องต้องพักสองเที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะครึ่งกลางอ่ะ
<laughs> มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะอืมขอให้ดีบุญก็
อ่า
อ่าคงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะทาง ผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
เออแล้ว
ถ้าฉันจะไม่กินตัวนี้ฉันจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ สลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดมันมันเจ็บมากเลยมันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามัน
น้ำตาไหลปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลยอ่ะตัวมันเนี่ยเนื้อเราเนี่ยนิ่มหมดเลย
จากที่มันตึงๆเส้นมันตึงๆแม่รู้สึกว่ามัน
เออ เออ แล้วถามพ่อเขาว่าเป็นไงมั่งเนื้อเขาว่าเออเนื้อมันนิ่มเว้ยกูว่า
อ่า
เนี่ยเพิ่งจะหกสิบแล้วเราต้องเจ็ดสิบป่าเราเป็นงี้เราต้องกินเลยเราไม่ยอมหรอก
อ่า
เรากินแล้วก็ยังชั่วลูกเต้าจะมาขัดฝางไม่ได้หรอกแม่มีอะไรดีก็กินนะแม่เอาวะ
แม่แม่ว่ามันมันแพงไปไหมแม่รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
เออ ไม่แพงเรากินแล้วมันคุ้มอ่ะมันคุ้ม
น่ะนะคะมันคุ้ม
มันคุ้มเลยน่ะไม่แพงหรอกบางคนน่ะบอกว่าแพงก็ให้มันเจ็บปวดไปสิ
ค่ะ
คนไหนที่เขาไม่กินน่ะก็ให้เขาเจ็บปวดไปนะ
จ้าอ่า
ฉันก็เปรียบเทียบนะก็บอกเฮ้ยถ้ามึงมีก็ตั้งทักล้านหนึ่งมึงตั้งไว้วันนั้นแหละแล้วมึงลุกขึ้นไปเอาไม่ได้มึงให้คนอื่นเอาก็เอาหมดเลย
อ่า
เออบอกมันอย่างนี้นะเปรียบเทียบกันยังมันยังไม่ฟังไง
อ่า
คนน่ะเนี่ยถามแฟนเนี่ยแล้วเรื่องจริงฉันมาพูดจริงแล้วมาด่าอีกด้วยนะ มึงไม่กินมึงก็ตายแต่คนที่ปวดเข่าปวดขานะมาลองทดลองตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ยสุดยอดเลยมันโคตรสุดยอดเลยนะ
เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อ่า
จะว่าแพงอ่ะมันไม่แพงมันคุ้มอ่ะนะเออลองกินดูเนี่ยเป็นกันเยอะแยะไปนะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
ไม่ต้องทนปวดนะแม่ลองมาทานผลิตภัณฑ์
ชวนชวนกัน อ่า
บูนตัวนี้ดูนะคะ
อ่า
แม่คะถ้ามีถ้ามีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ยแม่คิดว่าจะให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนกี่คะแนน
ก็ให้เต็มนั่นแหละให้เต็มร้อยคะแนนก็ต้องเต็มร้อยอยู่แล้วดีบูนเนี่ย
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะ
อ่า
คุณมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแนนแม่ก็ให้หนึ่งร้อยคะแนนนะ
อ่าใช่
แล้วพ่อพึงพอใจแค่ไหนคุณพ่อจะให้กี่คะแนนดี
กิน
ว่า
นอนหลับสบาย
ให้
แม่มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เออ
เออ
สุดยอดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองท่านนะคะ
เออ เดินมาเรื่องจริง
ให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรา
เออ ใช่
เนี่ยวันนี้เบาตัวเลยนะเนี่ยเบาตัวหยงเลยอ่ะ
ซึ่ง เห็นไหม
หน้าม้าไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าเรากินน่ะเราก็ต้องพูดเรื่องความตรงใช่ไหมใครใครเป็นอย่างนี้แบบไอ้ต้อยเนี่ยนะ ฉันฉันฉันแถวนี้ก็เรียกไอ้ต้อย ถ้าแกเป็นแบบไอ้ต้อยมั่งถ้าไม่กินตัวนี้นะมันก็ไม่ยอมหายหรอกมันก็กินยาแก้ปวดไปจนตายแหละเชื่อมา
นานใช่ไหม
เออเรื่องจริง
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้แม่ทานผลิตภัณฑ์มากี่ตัวแม่บอกนิดนึง
แหมทานหลายตัวแต่มันไม่เคยหายเนาะมันไม่เคยหายแล้วมันถูเราถูเรามาตั้งเป็นกี่ปีแล้วล่ะถูเราถูเรากินมาแต่ยาแก้ปวดแก้อะไรฉันไม่กินนะ
อ่า ได้ จ้า
ฉันกลัวมันเข้าตับเข้าไตฉันฉันกลัว
จ้า